กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาทักทายกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง กับการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้ได้เป็นเมนูทอดปลาดุกสิกินกับตำบักถั่วเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่น้อ ทางพู้นได้หยังกินแลงกันแหน่ เม้นกันมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้น้องสิทอดปลาดุกให้มันกรอบกรอบแหน่กินกับตำบักหุ่ง มันก็เข้าท่าอยู่เดะเนาะ ซึ่งปกติเราสิย่างหรือว่าเราสิเอาไปทอดแบบแบนแบนหรือว่าปลาดุกแดดเดียว แต่ว่าน้องก็ใช้เป็นปลาดุกสดนี่ล่ะ เอามาหั่นเป็นแว่นแว่นเลยทำการทอดเนาะ มื้อนี้ใช้เป็นหม้อกระทะไฟฟ้าทอด ลองเบิ่งว่ามันสิติดบ่ มันก็บ่ติดจบเจืออยู่ตั่วล่ะพี่น้อง ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ ราคาบ่แพงดอกน้องก็ไปซื้อมาถูกถูก จั่งใดก็ได้ลองทอดกันเบิ่ง ถ้ามีกระทะไฟฟ้าก็รวบรัดเวลาเราก็ได้ดี ลองเบิ่งว่าอยากรู้ แต่ว่าส่วนถ่านน้องมันเบิดก็เลยบ่ได้เอามาทอด บ่ได้ก่อ ก่อเตานำแหละ ลองทอดเบิ่งว่ามันสิกรอบบ่ ก็กรอบให้อยู่ตั่วล่ะ สมมาสมควรอยู่พี่น้องนี่ ลองเบิ่งหน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้ น้องว่าสิเอามันสักกรอบกรอบแหน่จักหน่อยมันจั่งแซ่บเนาะ เวลากินแล้วมันจั่งเคี้ยวได้เบิดทั้งกระดูกทั้งหยังจั่งซี้นะแซ่บ จั่งใดก็เม้นกันมาเด้อพี่น้องว่าได้หยังกินแลงกินงายกัน แวะมาทักทายกัน นี่หน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้วสิประมาณนี้พี่น้อง ฟดบุดบุดอยู่ตั่วล่ะ เอามากินกับตำบักหุ่งหรือว่าตำบักถั่วก็ได้แซ่บแซ่บเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ เป็นกำลังแรงใจกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ